ท้องฟ้านะคะทุกคน สวัสดี วันตอนเที่ยงนะ วันนี้ก็จะมีลมนะคะทุกคน ดอกอันนี้เหมือนดอกแก้วเนาะ มันดอกแก้ว หอมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มันดอกมะลินะคะทุกคน พี่นี สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ดอกอัญชันหรือเปล่าคะเนี่ย พี่นีเมื่อวานนี้ก็เป็นไข้หน่อยๆเนาะ จะเดินออกไปซื้อกาแฟนะคะ โอ้ลมนะคะทุกคนดู <laughs> ดูลมนะคะทุกคน มันดอกอัญชันเนาะ กาแฟที่เครื่องของพี่นีนะทุกคนที่ ที่เออ ที่ ที่เครื่องมันได้มาเนาะ มันเป็นกาแฟของโปรตุเกสนะโปรตุเกสเนาะ ต้องไปหาร้านนะคะ ร้านที่เขาเออ ร้านของเขาที่ ร้านที่มันมีอะค่ะทุกคน ที่นี่ก็ออกมาเป็นไข้นะ ไม่เอาเสื้อมาเนาะ คิดว่าจะออกไปร้านตรงนู้นร้านตรงนู้นมันไม่มีเนาะ มันมี แต่มันขายแพง เขาขายห้าแฟรงห้าสิบนะ ตุ๊กนิดเดียวนะคะทุกคน แต่ ร้านที่พี่นีจะเดินมานี่สามแฟรงสี่สิบห้า เรามานั่งคิดแล้วเดินไกลหน่อยพี่จะมาซื้อกล่องใหญ่เนาะ ตึกอันนี้เขาก็ใกล้จะทุบแล้วนะทุกคน เขาก็ทุบไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเขาทุบแล้วเขาก็จะสร้างใหม่ นู้นเนาะ เคยเป็นบ้านเก่าๆนะทุกคน เขาก็ทุบหมดเนาะ สร้างใหม่ คนก็ก็จะลาก รถเข็นเยอะแยะนะ ทุกวันพฤหัสทางรัฐบาลเนาะ เขาจะมีของแจกกับข้าว แล้วแต่ มาแจกคน คนที่รายได้น้อยเนาะ หรือใครก็ได้เนาะที่อยู่ในเมืองเนี่ย เขาลากรถเต็มเลย อันนี้พี่นิ ร้านเล็กเนาะ ร้านโปรตุเกสนะคะทุกคน ร้านเล็ก ที่นี่ก็จะมาซื้อกาแฟ อันเนี้ย โอ้โห กล่องใหญ่นะคะ ราคาสิบสามแฟรงแปดสิบเนาะ ใหญ่สุดนะคะสำหรับ แปดสิบ แปดสิบ เอ่อ ถ้วยเนาะ ก็ยี่สิบ ยี่สิบแปดบาท ยี่สิบแปดแฟรง ยี่สิบห้า นี่ก็จะซื้อปลาทูน่าไปทำฉู่ฉี่สักสองตัวนะคะทุกคน ก็จะเป็นร้าน ขายกระจุกกระจิก แถวนี้ก็เขาก็ทุบเนาะ เขาก็สร้างใหม่ แล้วก็ค่อยๆเนาะ เขาค่อยๆจะทุบนะคะทุกคน ก็เสียดายเนาะ เพราะว่าแต่มันเก่าแก่มากนะทุกคน อันนี้ลูกอะไรเนาะ นี่ก็ร้านดอกไม้เก่าแก่มากนะทุกคนเนาะ เขาก็ขายไม่ได้เนาะ ไม่รู้ ไม่รู้เขามาตั้งไงเนาะ มันก็จะมีสองร้านเนาะ มาเสียค่าเช่าเนาะ เพราะว่ามันติดกับเซ็นทรัลเนาะ คนเขาก็ไปซื้อตามมิโครตามก๊อปเป้เนาะ เขามีร้านขายของขายเครื่องนู่นนั่น ทำผมนะ แต่ก็มีร้านทำผมเยอะ ร้านขายเคบับเยอะนะทุกคน เขาก็ ค่อยๆทุบเนาะ สมัยก่อนนู้นเนาะแถวนี้ก็จะเป็นป่านะทุกคน เขาก็มาทุบ ทุบทำเออ ทำใหม่ตึกใหม่หมด พี่นีก็ ซื้อกาแฟเสร็จ แล้วก็จะเดิน นะ ก็จะมีร้านอาหารจีนเนาะ ใส่แบบเทคเอาเวย์ ก็ ที่พี่นีผ่านมา แต่ไม่ได้ไปถ่ายเขาเนาะ เขาก็จะมี ที่ให้เออ พวกสังสรรค์ สุรา สถานที่ นี่ก็จะเป็น ตู้ทิ้งเสื้อผ้านะคะทุกคน ตู้ทิ้ง กระป๋องอลูมิเนียมทิ้งเสื้อผ้าที่เราไม่ใส่ เขาก็จะมี ที่ให้คนมาทำงาน ซื้ออะไรมานั่งพักกินเนาะตึกอันนั้นก็ใกล้จะทุบแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นโบสถ์ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ แต่ไม่ใช่โบสถ์ของศาสนาคริสต์ เป็นศาสนาของโปรเตสแตนต์นะคะทุกคน เรา ก็ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่า เขาให้แต่ศาสนาเขาเข้าเนาะ โบสถ์ของ ศาสนาโปรเตสแตนต์ ถ้าคนเป็น ศาสนาคริสต์จะเข้ามาไหว้อะไรเนี่ย เขาไม่ให้เนาะยิ่งศาสนาไทยไม่รู้ว่าทำไมเขาแยกเนาะ มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่นี ไม่ค่อยดีในสมองนะเศร้าเนาะ จะเข้าไปไหว้เออ ไหว้ โบสถ์ จะเข้า ให้จิตใจสบายเนาะ เพราะ มันก็เหมือนวัดบ้านเรา แต่พอเสร็จเออ เข้าไปเนาะคนที่เขาดูแล เขาเห็นหน้าเราเขาก็ถามว่าเธอเป็นศาสนา นี้หรือเปล่า <laughs> พี่นีก็บอกว่าเปล่า เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่เออก็เข้ามาไหว้ไม่ได้เพราะว่าเขาไว้ สำหรับคนศาสนานี้ สมัยก่อนก็จะมีบ้านเก่าๆเขาทุบเนาะเป็นบ้านหลังๆๆอย่างนี้เขามาเป็นอพาร์ตเมนต์หมดนะทุกคนเขามาทำใหม่ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเวลาเที่ยงเนาะฝ่าๆหน่อย คนเขาก็จะกินอาหารเที่ยงกันเนาะ <laughs> ทุกคน ที่นี่เมืองที่พี่นีอยู่เนาะ อพาร์ตเมนต์นะ สร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอเนาะ เพราะว่าเออ ให้สร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอ คนจองคนเช่าเนาะ เต็มหมดแล้วแพงนะทุกคน ไม่ใช่ถูกๆนะ อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย เดือนหนึ่งก็สองพัน ขึ้นเนาะ แล้วแต่ว่ากี่ห้อง ถ้าใหญ่หน่อยก็สามสี่พันนะ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นี่อะไรมันก็ แพงหมดเนาะ ทั้ง เรา ถ้าไม่รู้จักประหยัด จะกินเนาะเพราะว่า บิลรายเดือนนี่จะบีบเราเลยนะ เขาบีบเราเลยนะ บิลประกันหมอประกันอะไรแล้วแต่ บางบ้านเขาก็ไม่อยากมี อัลเทอร์เนตในบ้านเนาะ เพราะมันจะเป็น สำหรับคนแก่ที่ว่า เกษียณแล้วแบบเงินเดือนไม่พออะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อยมีอัลเทอร์เนตกันหรอกเพราะว่ามันเป็นการรับผิดชอบ ค่ากินค่าอะไรก็ต้องประหยัดนะคนฝรั่งส่วนมากเขาจะกินเออ เส้นเนาะสปาเกตตี้เส้นเออ ปาสเส้นมันฝรั่ง สลัดก็แพงนะ <laughs> อะไรมันก็แพงนะก็จะกินแบบ เส้นผสมกับซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ย ก็มี บางบ้านเขาก็กินแค่นั้นแหละทุกวัน ข้าว มาหุงแล้วก็ผสมเป็น อะไรเงี้ยถ้าเรากินแบบเออไม่ประหยัดเนาะ แต่คนไทยเราเออ กินนะแต่ฝรั่งดูดูว่า จะว่าฝรั่งเขารวยแต่เขารู้จักกินเนาะเพราะว่า ทุกคนมีบิลรายเดือนมันบีบเนาะประกันหมอประกันบ้าน ค่าน้ำค่าไฟนะคะทุกคนค่าบ้าน บ้านพี่นี อยู่เนาะเล็กๆถ้าเกิดว่า พี่นีย้ายออกไปนะ กุหลาบออก ถ้าพี่นีย้ายออกไป ปุ๊บนะคะ ขึ้นมานะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน เพราะว่า เราอยู่เขาไม่สามารถขึ้นค่าเช่าบ้านเราได้เนาะคนอยู่เก่า แต่คนอยู่เก่าออกไปเขาก็จะต้องทำใหม่หมด ทำนู่นทำนี่ใหม่หมด พี่นีก็ ถ้าย้ายไปมันก็แพง แล้วเราก็อยู่ตรงนี้มันชินแล้วนะเมืองที่เราชิน ย้ายไปเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเป็นยังไง ทั้งจะแพงทั้งก็เปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่เราก็อยู่ตรงนี้ชิน คือว่า เราก็จะมี รายจ่ายแค่นี้พี่นีก็จะมากินข้าวบ้าน น้องมาดามบ้านนานะคะสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนเพื่อนนะคะ เอฟ ซี มาฝากท้องบ้านน้องเขาประจำเลยนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กด แชร์คลิปนี้พี่นีก็จะจบแค่นี้เนาะแล้วก็ จะฝากคลิปหน้าเนาะแล้วก็ จะมา พูดถึงคลิปหน้าก็จะมีคลิปเออ หลานเนาะ คลิปนี้เออพี่นีก็ยัง ยังไม่พอก็จะ มีคลิป ปกติประจำวันก่อนนะคะทุกคน โอ้ย สวัสดีค่ะ